สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีธรรมะจากองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์หลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องฉลาดในธรรม นักภาวนาเราอย่าทำความเพียรแบบทื่อๆ หัวหลักหัวตอไปวันๆ โดยที่ไม่มีความคิดความอ่านที่จะมาเตือนตนเอง นั่นถือว่าใช้ไม่ได้ มันไม่ใช่ลักษณะของนักปฏิบัติธรรม นักปฏิบัติธรรม ที่จะมีความเจริญในธรรมได้นั้น ต้องมีความแยบคาย มีความรอบคอบ มีความละเอียดในทุกซอกทุกมุม รู้จักคิดพิจารณาที่จะมาเตือนตัวเราเองได้ นี่เป็นคุณสมบัติของนักปฏิบัติธรรม ต้องมีให้พร้อม อย่าพากันอยู่แบบทื่อๆ หัวหลักหัวตอ แล้วจะให้เป็นผู้ฉลาดในธรรมนั้น มันเป็นไปไม่ได้หรอก ผู้ที่จะเข้าถึงธรรมะได้ ต้องโอปนยิโก น้อมเข้ามาที่จิตดวงนี้ ไม่ใช่ส่งจิตออกภายนอก มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องส่งจิต ออกไป มันไม่ใช่ของประเสริฐเลย เราจึงต้องมีความละเอียด ต้องรู้จักสอนตัวเอง รู้จักละในสิ่งที่ควรละ รู้จักเจริญในสิ่งที่ควรเจริญ ถ้าทำอย่างนั้นได้แล้ว เชื่อเถิดว่านักปฏิบัติธรรมผู้นั้นจะได้ดิบได้ดีบนเส้นทางแห่งธรรมะนี้อย่างแน่นอน สาธุในธรรมองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ